ตอนนี้เราสองคนนะฮะมาอยู่ที่บูธของ Mercedes-Benz แล้วนะฮะ
ต้องครับ
ก็ไฮไลท์ครับคงหนีไปไม่พ้นจากตัวนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz A200 Progressive นะฮะ
อาใช่แล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น รถตาดาวที่ราคาต่ำกว่า 2 ล้านนะ
อืม
ตัวนี้ผลิตในประเทศนะฮะ
ครับผม
ราคาเริ่มต้นที่ 1.99 ล้านบาทนะ
ต้องครับผม
นี่ได้ว่าโหลงมาตีตลาดรถ คอมแพค
อา
โดยทันทีนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเพิ่มเงินจากตัวที่เป็นรถญี่ปุ่นนิดเดียวนะ มาสัมผัสกับตัวที่เป็นรถยุโรปได้เลย
ใช่ครับผม
นะฮะ เบื้องต้นนะครับ
อา
ข้อมูลเบื้องต้นนะ
รายละเอียด
ก็จะเป็น เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 4 สูบเรียงนะฮะ
ครับผม
1.3 ลิตรนะ ผลิตได้ 163 แรงม้านะ
อืม
แรงบิดที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ
นั่นเมตรครับผม
เกียร์ 7 speed dual clutch ด้วยนะเป็น DCT นะมาดูรอบๆนะครับคร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ
อา
น้องท็อปพาดูหน่อย
ก็เนี่ยโอ้โฮคือมันก็แม้ว่าราคามันจะต่ำ2ล้านครับแต่ความหรูหราของทาง Mercedes-Benz เนี่ยมัน
ก็ยังไม่ทิ้งไปนะ
อยู่ครบครับ
ก็จะพวกไฟหน้านะครับ
ใช
ก็ยังเป็น LED นะ
่ ต้อง
ถึงแม้จะไม่มีตัวไฟตัดหมอกนะครับก็มี
มีไฟ Daytime มี
daytime มีกระจังหน้านะ
เซ็นเซอร์นะครับผม
มีเซ็นเซอร์อยู่นะ
โลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่โครเมียมนะครับผม
ล้ออาจจะเป็น
ล้ออาจจะเข้าใจได้
ธรรมดานะขอบ 17 นะครับ
อ่า ใช่ครับผม ก็เป็นสีแบบโทนเดียวเป็นก้านเรียบๆมือจับประตูโครเมียมนะครับผมตางๆ
20555 นะครับ มีกระจ่กมองข้างอย่างเงี้ยนะก็อาจจะไม่มีตัวระบบอะไรนะ
ใช่
มีไหมไม่มีนะ
ไม่มีใช่พวกเตือนต่างๆนะครับผม
พวกระบบเตือนอะไรข้างๆนะ ก็อย่างที่บอกครับเป็นราคาต่ำ2 ล้านนะ
ใช่แต่ว่ารายละเอียด detail ต่างๆเขาก็ยังคงความหรูหราไว้นะมีการใช้โครเมียมตกแต่งแบบรอบคัน
ใช่ครับ
เซ็นเซอร์ต่างๆก็ยังมีมาให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง
เล็กน้อยนะเล็กน้อย
ถึงว่าราคาจะไม่ถึง2ล้านแต่ว่าภายในครับเปิดไปดูครับ
ตัว cockpit ก็ยังเป็นสไตล์ Mercedes-Benz นะ
ใช่
ก็คือตัวหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอกลางกับตัวเนี้ยมันก็เป็นแผงเดียวกันนะกับตัวนี้นะ
อืม ครับผม ใช่เป็นจอสีดิจิตอลขนาดใหญ่
แต่ก็จะแยกกันนะ แล้วก็จะมีตัวพวกอุปกรณ์
อืม
ปุ่ม multifunction นะก็ยังมีให้อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ตรงกลางก็ยังมีตัวแป้นตัวนี้ให้อยู่
ใช่ อา
นะโอเค
ครับผม
เกียร์นะครับ คนที่เปลี่ยน จากรถ ญี่ปุ่นนะครับ มาขับ Mercedes-Benz อาจจะต้องสับสนนิดนึงแล้วเผลอเปลี่ยนไฟลงไฟเลี้ยวตรงนี้ไม่ได้นะฮะนี่คือเกียร์นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวมันอยู่ด้านซ้ายแทนนะ
อืมเกียร์มันอยู่ที่คอใช่ไหมครับ อาใช่ ภายในมันก็จะเป็นธีมสีดำตัดด้วยสี
แต่ว่า
ดำเงานะครับผม
ตัวเบาะมันก็ยังดูพรีเมียมอยู่
ถูกต้อง
โอเค
ใช่
แต่ว่าแน่นอนครับ option อะไรก็อาจจะไม่เท่าตัวบนนะซึ่งตัวบนจะอยู่ตรงนู้นนะอีกตัวหนึ่ง
ใช่ อา แต่
จริงๆก็ราคาก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะ
ถูกต้อง
ตัวนี้นะครั่บ
ที อัปเกรดขึ้นมามันก็จะอยู่ประมาณ2,100,000ตัวนี้ที่เห็นอยู่
ใช่แต่ตัวนี้จะเป็นตัว AMG Premium นะ
อา
ไม่ใช่ AMG Progress เห็นนะ ตัวนี้เป็นอะไร AMG Dynamic นะก็จะเป็นชุดแต่งที่มันเป็น
ใช่
AMG นะครับจะสังเกตดูเห็นตัวล้อนะครับ
ล้อใช่ล้อ AMG
ที่จะเปลี่ยนไปนี่คือตัว AMG นะฮะ
5แฉกคู่นะครับผมตรงนี้ก็เป็นสีแบบ
ครับ
two-tone แต่แบบเป็นโทนเดียวกันนะครับผมจริงๆด้านท้ายมันก็คล้ายๆกันเลยนะมีการตกแต่งด้วยโครเมียม
สอง
มี diffuser ด้านล่างนะครับผม แต่ความ
มีตัวนี้นี่ที่มันเพิ่มเข้ามาพวกนี้นะชุดแต่งนะ คล้ายๆเหมือนว่าคือมันเป็นรถรุ่นปกติแต่ว่ามันชุดแต่งเป็นเหมือน AMG
AMG ถูกต้อง
นะครับ
ใช่ครับผม
คนเยอะนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นรอบปกติ
รายละเอียดภายในออปชันก็ต่างกันเล็กน้อยการตกแต่งมันก็จะมีแบบเป็นโทนสีดำแต่ว่าอาจจะเพิ่มตะเข็บเดินด้ายแดง
อะไรพวกนั้นนะบอกข้างในนะ
อะไรแบบนี้นะครับผม ใช่
เขาจะเห็นนะดูส่องไปข้างในเนาะ
มันจะเพิ่มสีแดงเพิ่มความสปอร์ตเข้ามา
เนี่ยนะมันจะมีความแล้วเข้ามานะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์นะครับราคาเพิ่มนิดเดียวนะจากตัวนู้นนะ บอกเลยว่าเพิ่มมานิดเดียวนะมันตัวนี้คือ 2,150,000 บาท
ใช่ก็ยัง 2ล้าน 2ล้านต้น
นะเพิ่มไม่เยอะเลย 2 ล้านต้นนะนี่คือรุ่นผลิตในประเทศเหมือนกันนะ
ใช่ ครับผม
ใครบอกว่าตอนนี้ใครขับเบนซ์ต้องแบบรวยมากๆจริงไม่ใช่แล้วนะ มันสัมผัสได้นะเราขยับขึ้นมาอีกนิดเดียว
เรียกว่าทาง Mercedes-Benz เขาก็เพิ่มทางเลือกขยายกลุ่มฐาน่ลูกค้าเข้ามา
ใช ใช่ครับแล้วก็คือ มีโรงงานผลิตอยู่ในนี้เลยนะฮะก็
ใช่ครับผม
เรียกว่าสัมผัสกันได้ง่ายขึ้นนะฮะมาขยับมาต่อครับอีกรุ่นไฮไลท์ครับ
ไฮไลท์ GLA
GLA 200 นะฮะเป็น SUV นะครับไซส์เล็กนะเป็น compact นะ
แล้วก็เน้นใช้งานในเมือง
ก็จะเห็นดูตัวนี้ นะเป็นตัวแต่ง AMG เหมือนกันนะฮะ โอเค
เราสังเกตได้จากล้อ
ล้อ
เป็น5แฉกคู่5ก้านคู่นะครับผม
อันนี้ไปดูดีไซน์รอบๆคร่าวๆเนาะ
รุ่นนี้เองก็จะเห็นได้ว่าเขามีการเสริมในส่วนของเหมือนลักษณะของคิ้วรอบคันนะครับเป็นสีดำด้านลักษณะของแบบการกันรอย
ครับ
เพิ่มความดูแบบสมบุกสมบันมากขึ้นให้กับตัวรถนะครับ
ครับ
ซีรีส์ยางเองแก้มยางก็จะดูแบบ หนากว่า
หนาขึ้นนะ
ถูกต้องใช่ก็ยังเลือกใช้ในส่วนของแบบโครเมียมตกแต่ง
หนาขึ้น
รอบคันอยู่นะครับผม
ครับผม อันนี้เป็นตัวไฮไลท์บนเวทีของมัน
ใช่ก็จะเห็นได้ว่าคนให้ความสนใจค่อนข้างดูเยอะทีเดียวนะครับ
เยอะใช่ครับ แต่ก็ยังมีรุ่นอื่นๆเนี่ยนะครับที่ให้เห็นเอาดูเดินดูกันคร่าวๆนะครับ
ต้องบอกครับว่าที่บูธ
นี่
Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo 2020 ครับคือเดินมาเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โห รถนี่แบบจอดเต็ม
เยอะมากนะ
ครบนี่แบบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ นี่ตัวนี้นี่ได้เรียกว่าเป็นตัวไฮไลท์ตัวที่คนเนี่ยรอเหมือนกันนะก็คือตัว GLB นะครับก็คือตัวนี้จะมี
ครับพี่เอิร์ธ
line up อยู่ตัวเดียวคือตัว GLB 200 Progressive นะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ขายอยู่ 2.86 ล้านบาทนะ เป็นรถ
ต้องบอกว่าเพราะความมีความอเนกประสงค์เนาะ
ขับหน้า ไซส์ไม่ได้โตมาก
อ๋อ มีเบาะแถวที่3ด้วยนะครับผมปกติเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเบาะแถวที่3นะนี่มันพับอยู่
นะ มี มันพับอยู่นะโอเค
ก็แบบ
พับอยู่นะ
ครึ่งๆนะครับผม
เปิดดูนิดนึงนะ
ดูโอ้
นี่นะ
กว้างขวางทีเดียว
กว้างขวางนะ นี่เบาะแถว3นะฮะนี่ให้ดูนะไอ้ตัวนี้พับมันพับขึ้นได้นะ
พับได้ครับเป็นที่เท้าแขน
พับได้นะ โอเค ก็อีกรุ่นนะครับที่คนสนใจนะครับ
ต้องเรียกเป็นทางอีกทางเลือกเนาะ7แบบ7ที่นั่งใช่ไหมครับพี่เอิร์ธ
ใช่ใช่ครับผม ตรงนู้นก็มีนะครับ GLC 200D นะ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นอะไร
อันนี้ C
C220D นะ ใช่ไหม
คลาส
ใช่ C220D นะ
ครับ ก็เครื่องยนต์ดีเซล
แล้วก็มี C Coupe C Coupe ก็ยังมานะ
ได้
นี่ก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะสำหรับคนไทยนะครับ
ต้อง
ตัวนี้ก็จำหน่ายอยู่แค่
2 ประตูคูเป้
3.469 ล้านบาทนะฮะแล้วมีอย่างนู้นยังมีนะนี่ G350D นะ
นี่ไปดูคันนี้บ้างดีกว่า ต้องบอกว่า G-Class ตอนนี้กระแสก็มา
ใช่ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะตัว V250D นะ
ใช่
ตัวเป็นรถตู้นะ ก็มี
คือเขาก็ยังคงเขาเรียกว่าดีไซน์แบบคลาสสิก ในแบบ G-Class อยู่มันจะมีความเหลี่ยมความใหญ่โต
ใช่ ความบึกบึนนะ แต่ข้างในนี่หรูนะครับ บอกเลย
คือครบครับซิ่งแน่นอนอันนี้น่าจะล็อกอยู่ใช่ไหม
ตัวนี้ใช้เครื่อง6สูบนะ ตัวใหญ่นะ ตัวนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวได้ไหมกดได้ไหมล็อกนะ
ล็อกอยู่
นี่ ดูรายละเอียด
คือคันนี้ครับคือถ้าใครเคยเห็นแล้วก็หรือแบบคือเคยได้สัมผัสหรือแบบทดลองขับใช้งานเนี่ยพวกประตูเนี่ยเวลาปิดมันจะต้องแบบ
มันปั้ง มันกำลังปั้งนะ
มันจะแบบมีความแบบถึกทนบึกบึนอยู่ เวลาใช้ไม่ต้องห่วงปิดแบบ
รัก ถูกต้องเต็มที่นะ
กระแทกเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับ
ลุยได้เต็ม ที่นะฮะ
G Class คันนี้ยังไง G350D Sport
สปอร์ตด้วยนะ
นะครับผมเครื่อง6 สูบ
ใช้อยู่
3,000 cc นะครับผม
286 แรงม้านะครับ ดูที่แรงบิดนะ600 นิวตันเมตรนะฮะ
ไม่ต้องห่วงว่า body หนักๆ ใหญ่ๆ อย่างนี้ จะอืดไหมหมดห่วง
9.49 ล้านบาทนะโอ
นั่นแหละครับผมราคาของเขา
เค แล้วก็แน่นอนครับ ในบูธ Mercedes-Benz นะฮะก็ยังมีตัว AMG นะครับ อีกหลายรุ่นนะ โอ้โห นี่
คันนี้ครับ V8 Bi Turbo
โอ้โห
หน้านี่แบบยาวมากๆ
นี่นะ ตัวนี้เป็น
ครบมากๆครับคันนี้
นี
เราลอ่งให้ดูกันรอบๆคันนะล้อก็เป็นล้อ AMG นะครับผมรัดด้วยยาง Pilot Sport Super Sport นะ
ตัวนี้เป็น GTC นะ GTC
ก็เป็น
นะดูข้างในเลย
เปิดหลังคาได้นะครับคันนี้
นี่ สปอร์ตของแท้ แล้วก็ยังมีด้านนู้นอีกนะฮะ
โอ้มีครบครับ
นี่ อันนี้ยังเป็นตัว AMG ยอดนิยมนะ C43 นะ
AMG ใช่เหมือนโซนนี้ครับมันจะเป็นโซนของ AMG มุมนี้
C43
Mercedes-Benz ก็จัดเอาไว้ให้ได้ดูกัน
ก็มีมาครบเกือบทุกรุ่นนะเพราะว่าต้องบอกว่า
ใช่
line up ของ Mercedes-Benz นี่มันเยอะมาก
เยอะมากครับผม
เยอะมากๆ ถ้าไปดูไล่ตารางที่เราเคยขึ้นไว้เนี่ยมันจะเยอะมากนะฮะ
ใช่
ก็ลองมาสัมผัสดูนะฮะ มีโปรโมชั่นมากมายนะครับที่งาน Motor Expo นะครับ
ถูกต้องครับ
โอเค เดี๋ยวบูธต่อไปจะไปที่บูธไหนครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ